คนนี้แหละค่ะนนท์ จัดการไปเลยค่ะ เป็นไงไหล่กุ้ย อยากปากดีนัก แบบนี้แหละค่ะนนท์ ที่เรียกว่าปกป้องเมียรักเมีย เรากลับกันเถอะค่ะ
เดี๋ยว ใหญ่มาจากไหนวะ ถึงได้ปากดีใส่คนอื่น และส่งผัวมาต่อย สงสัยอยากนอนโรงพยาบาล ได้
ผมอิ่มแล้วเรียกเช็คบิลเลยนะครับ
ขอดื่มน้ำอีกนิดนะคะ
โอ๊ย อุ๊ย โอ๊ย โอ๊ยขอโทษค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจ แต่จะเปียกแบบนี้เนี่ยนะ
เออ ใจใจเย็นๆก่อนเดีย
ก็มันจงใจชน เดียนเปียกหมดเลยอ่ะ ดูสิคะ
ฉันขอโทษจริงๆค่ะ งั้นฉันขอไถ่โทษด้วยการจ่ายค่าอาหารมื้อนี้ให้ได้ไหมคะ
นี่คุณดูถูกฉัน หาว่าฉันจน ไม่มีปัญญาจ่ายเหรอ
เออไม่เอานะเดียเขาขอโทษเราแล้วอะเราก็หายโกรธเขาเถอะนะ
อยากให้ฉันหายโกรธ ถ้าอยากให้ฉันหายโกรธ มันก็ต้องแบบนี้
เดีย
ทำไมต้องทำขนาดนี้ด้วยคะ ฉันขอโทษคุณไปแล้วนี่
ฉันถือคติตาต่อตา ฟันต่อฟัน คนอย่างฉันอะไม่ยอมให้ใครมารังแกง่ายๆหรอก
พอเถอะเดีย ผมต้องขอโทษแทนภรรยาของผมด้วยนะครับ วันนี้เขาอารมณ์เสียไปหน่อยอะ คุณรับนี่ไว้นะครับ ถือว่าผมช่วยค่าซักแห้ง
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณก็หายโกรธเขาได้แล้ว ดูสิ เขาเปียกยิ่งกว่าที่คุณเปียกซะอีก
ก็ได้ หายโกรธก็ได้
ฮัลโหล อะไรนะ แม่ล้มอยู่ในห้องน้ำ โอเค โอเค เดี๋ยวพี่ไปดูเอง พี่อยู่แถวนี้พอดีอะ โอ๊ย
โอ้ย
ขอโทษค่ะ ขอโทษจริงๆค่ะ
นี่แกอีกแล้วเหรอนางบ้า แกตั้งใจแกล้งฉันกลับใช่ไหม
ฉันขอโทษค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะ พอดีฉันรีบอยู่อะค่ะ เดี๋ยวฉันช่วยเก็บให้ก็ได้ค่ะ
นี่นนท์ จะไปช่วยมันเก็บทำไมอ่ะ ปล่อยให้มันเก็บไปสิ
โอ้ยพอเถอะคุณ มาครับเดี๋ยวผมช่วยคุณรีบไปเถอะ
ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ แกจะไปไหน ฉันไม่ให้แกไป
คุณคะ แม่ฉันล้มหัวฟาดพื้นในห้องน้ำอ่ะ ฉันจะพาแม่ไปหาหมอค่ะ ขอร้องนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ
คุณรีบไปเถอะครับ
ขอบคุณค่ะ
แกจะไปไหนฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอได้แล้ว
ปล่อยนะนนท์ปล่อยเดี๋ยวนะไอ้นี่
พอได้แล้ว
นางบ้า แกกลับมาดีเดี๋ยวนี้นะเอ้ย
เดียเดีย
เอ้ย
เดีย
นนท์
โอ้ยคุณก็ใจเย็นๆหน่อยอย่าอารมณ์เสียเลยเรื่องนิดๆหน่อยๆเองอะ
คุณก็เป็นแบบนี้ประจำอ่ะ ไม่เคยปกป้องฉันเลย นี่ตกลงคุณเป็นแฟนฉัน หรือว่าเป็นแฟนนางนั่นกันแน่อ่ะ นี่ถ้ามีคนไม่ดีมาทำร้ายฉัน คุณคงปล่อยให้ฉันตาย ใช่ไหม
มันไม่ใช่ขนาดนั้นนะเดียเขาก็ขอโทษคุณแล้วคุณก็ให้อภัยเขาหน่อยสิ
ไม่ ขอกุญแจรถด้วย ฉันจะขับรถกลับบ้านเอง ส่วนคุณก็นั่งแท็กซี่กลับเองก็แล้วกัน
โธ่เดีย คุณจะไปไหนอะเดีย
ฉันจะไปนอนบ้านแม่สองสามวัน แล้วก็จะปรึกษาทนาย เรื่องหย่ากับคุณ
ไม่นะเดีย เราจะต้องเลิกกันด้วยเรื่องแค่นี้เองเหรอ
เรื่องแค่นี้ คุณพูดออกมาได้ยังไงว่าเรื่องแค่นี้ สิ่งที่คุณทำวันนี้ มันทำให้ฉันดูเป็นตัวตลก ฉันพูดอะไรคุณก็ขวางฉันไปหมด ไม่เคยเข้าข้างฉันเลย
โทษเดีย มัน ไร้สาระไปกันใหญ่แล้วอะ
คุณคิดว่าสิ่งที่ฉันทำเนี่ย มันไร้สาระหรอ คุณไม่ใช่คนที่จะอยู่เคียงข้างฉัน ไม่เคยพึ่งพาได้เลย ผู้หญิงคนอื่นเขาแต่งงานออกไปสามีเขาดูแลปกป้อง แต่คุณไม่เคยเลย
ผมขอโทษ แต่เราอย่าถึงขั้นหย่ากันเลยได้ไหม ผมรักคุณมากนะเดีย
งั้นก็ทำให้เห็นสิ
ผมต้องทำยังไง
ต่อไปนี้คุณก็ต้องเข้าข้างฉัน
แม้กระทั่งว่าคุณเป็นคนผิด
ใช่ จะถูกจะผิดฉันก็คือเมีย คุณต้องเข้าข้างฉันคนเดียว ห้ามไปเข้าข้างคนอื่นเด็ดขาด ทำได้ไหมล่ะ
ตกลง ผมรับปากคุณ
สวย
โอ๊ย ขอโทษครับ ตบผมทำไมเนี่ย
ก็แกเป็นคนผิด ทำมือถือฉันแตก กุ้ย
แต่คุณนายปากดีนักนะอยากเติมสีที่ปากไหมเดี๋ยวกุ้ยคนนี้จัดการให้
เฮ้ย แกแกอย่านะ แกทำอะไรอ่ะ แกจะเข้ามา แก
<laughs> สมน้ำหน้า เรียกมาโทษฉันนะเว้ยว่าแกทำตัวแกเอง
เดีย คุณไปโดนอะไรมา
ก็ไอ้กุยที่ทำงานมันทำร้ายฉันอะ นนท์คะ คุณต้องไปจัดการมันให้ฉันนะคะ คุณสัญญาแล้วนะว่าคุณจะปกป้องฉันอะ คนนี้แหละค่ะนนท์ จัดการไปเลยค่ะ
แกทำร้ายเมียฉันใช่ไหม
เป็นไงไหล่กุ้ย อยากปากดีนัก แบบนี้แหละค่ะนนท์ ที่เรียกว่าปกป้องเมียรักเมีย เรากลับกันเถอะค่ะ
เดี๋ยว ใหญ่มาจากไหนวะ ถึงได้ปากดีใส่คนอื่น แล้วส่งผัวมาต่อย สงสัยอยากนอนโรงพยาบาล ได้ ฉันจัดการให้
โอ๊ย โอ๊ย นี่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 หยุดหยุด ขอโทษนะ ฉันขอโทษอ่ะ ฉันฉันผิดไปแล้วอ่ะฉันไม่ละ
แกจำใส่หัวสมองไว้เลยนะ ทีหลังอย่าปากดีใส่คนอื่นไม่งั้นโดนตีแน่
นนท์ นนท์ เดียขอโทษอ่ะ เดียไม่น่าให้นนท์ ปล่อยมาเลยอ่ะ
คุณเห็นแล้วใช่ไหมเดีย การใช้กำลังแก้ไขปัญหา มันไม่สามารถหยุดอะไรได้เลย ถ้าเราไม่ยอม ฝ่ายนั้นก็ไม่ยอม เรื่องราวมันก็จะเป็นแบบนี้
เดียเข้าใจแล้ว ต่อไปนี้เดียจะไม่เรียกร้องให้นนท์ปกป้องแบบไร้สาระอีกแล้ว เดียจะระมัดระวังอารมณ์ตัวเองให้มากกว่านี้ เดียขอโทษนะนนท์
ขาเป็นไงบ้าง
นนท์ต่างหาก เจ็บไหมเนี่ย เจ็บตรงไหนหรือเปล่าอ่ะ